ท้ายแล้ว
เดี๋ยวจังไดก่อน จับข้างในกระแดนบอกโอ้ตรงนี้ ซึ่ง
โอ้มันเก่งมากเลยครับ มันดูโหย
ไอ้
เออ ดูครับดูมือเขา โอเล่เล่โอเล่
โอเล่
สุดสุดท้ายได้แบบนี้
ฟังเสียงมันนี่ เสียบต่อยเลยม้วนทันที มันดุมดีอะ
มันแยกเสียง
โอเล่เล่โอเล่
ผมชนะครับ
เออครับดูหน้าผู้ชนะครับ